คณะรัฐมนตรีเคาะแล้ว เตรียมเยียวยาลูกจ้าง ม.สามสิบสาม และนายจ้างใน หก ประเภทกิจการ ในพื้นที่กรุงเทพมหานครและปริมณฑลที่ถูกสั่งปิดกิจการเนื่องจากโควิด สิบเก้า ระบาดอีกระลอก โดยจะโอนเงินเข้าบัญชีลูกจ้างผ่านพร้อมเพย์ ใครได้บ้างไปดูกันเลยวันที่ เจ็ด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นายอนุชา บูรพชัยศรี โฆษกประจำสำนักงานนายกรัฐมนตรี เผยที่ประชุมคณะรัฐมนตรีเห็นชอบอนุมัติโครงการเยียวยานายจ้างและผู้ประกันตน มาตรา สามสิบสาม ที่ได้รับผลกระทบจากมาตรการของรัฐ ในพื้นที่ควบคุมสูงสุดและเข้มงวด กรุงเทพมหานครและปริมณฑล โดยมีรายละเอียดดังต่อไปนี้กิจการก่อสร้าง กิจการที่พักแรมและบริการด้านอาหาร กิจการศิลปะ ความบันเทิงและนันทนาการ กิจการกิจกรรมการบริการด้านอื่นๆที่ได้รับผลกระทบ โดยกิจการเหล่านี้ต้องอยู่ในพื้นที่ควบคุมสูงสุดและเข้มงวดของกรุงเทพมหานครและปริมณฑล ได้แก่จังหวัดนครปฐม นนทบุรี ปทุมธานี สมุทรปราการ และสมุทรสาคร หลักเกณฑ์ในการเข้าร่วมโครงการได้เงินเท่าไหร่ ทางไหนบ้างไปดูกันค่ะ นายจ้างอยู่ในฐานข้อมูลของประกันสังคม ณ วันที่ ยี่สิบแปด มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ หรือนายจ้างที่ขึ้นทะเบียนใหม่ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเก้า มิถุนายน ถึง สามสิบ กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ จำนวน สี่หมื่นหนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบ ราย โดยนายจ้างจะได้รับเงินเยียวยา สามพัน บาท ต่อลูกจ้างหนึ่งคน แต่สูงสุดได้ต่อลูกจ้างไม่เกิน สองร้อย คนต่อแห่ง หากนายจ้างเป็นนิติบุคคล ประกันสังคมจะโอนเงินเข้าบัญชีเงินฝากตามที่นายจ้างได้แจ้งเอาไว้ หรือวิธีการอื่นๆตามที่กำหนด ลูกจ้างที่เป็นผู้ประกันตนตามมาตรา สามสิบสาม จำนวน หกแสนหกหมื่นสามพันเก้าร้อยสิบหก ราย ซึ่งลูกจ้างจะได้รับเงินเยียวยา สองพัน บาทโดยผ่านบัญชีพร้อมเพย์ที่ผูกกับบัตรประจำตัวประชาชน เงินนะคะจะเริ่มโอนเงินเยียวยาครั้งแรกวันที่ ยี่สิบสาม กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ และโอนเงินซ้ำทุกสัปดาห์สัปดาห์ละหนึ่งครั้ง นอกจากนี้ประชุมครม.ยังมอบหมายให้สำนักงานประกันสังคมเร่งลงทะเบียนนายจ้างและให้กรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานตรวจสอบนิติสัมพันธ์ความเป็นนายจ้างลูกจ้างของนายจ้างที่ขึ้นทะเบียนประกันสังคมรายใหม่ในช่วงวันที่ ยี่สิบเก้า มิถุนายน ถึง สามสิบ กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เพื่อยืนยันว่ามีการประกอบธุรกิจและมีนายจ้างตามจำนวนที่แจ้งขึ้นทะเบียนประกันสังคมไว้จริง รวมทั้งเร่งประชาสัมพันธ์ให้นายจ้างรายใหม่ลงทะเบียนเข้าสู่ระบบประกันสังคมมากขึ้นด้วยก็เป็นข่าวสารดีๆที่รถนำมาฝากกันในวันนี้นะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และกดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้ด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะ